สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มีข่าวมาแจ้งให้ทราบสำหรับการอัปเดตทะเบียนจ่ายเงินนะคะ ก็คือเยียวยาเกษตรกร รอลุ้นรอบสองนะคะสำหรับเงินเยียวยาโควิดนั่นเองค่ะ มาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรรอบสองนะคะ ก็มีการนัดประมวลผลอัปเดต เจ็ด ทะเบียนเกษตรกร ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ สรุปตัวเลขแน่ชัด มีจำนวนเกษตรกรเท่าไหร่ เร่งปฏิบัติตามนโยบายรัฐมนตรีไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ สำหรับความคืบหน้าเยียวยาเกษตรกรรอบที่สองนะคะ สืบเนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ เรื่องการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดนี้นะคะ ก็คือโควิด สิบเก้า มอบหมายให้นายสุพัฒพงศ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะคะ และก็กระทรวงการคลัง ดูแลผลกระทบที่เกิดขึ้นในสองเดือนนี้ ในส่วนของกระทรวงเกษตร นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้สั่งการให้เตรียมความพร้อมนะคะ ในการเพื่อความรวดเร็วทันทีที่มีความชัดเจนว่ารัฐบาลจะจ่ายเยียวยาอย่างไรค่ะ ซึ่งเลขาธิการสำนักเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ นายทะเบียนเกษตรกรและก็โฆษกเกษตรกรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยว่าทางสสกนะคะ ได้เชิญเจ็ดหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรเข้าร่วมประชุมหารือ เพื่อขอข้อมูลในการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร กรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมหม่อนไหม การยางแห่งประเทศไทย กรมประมง สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล และก็กรมสรรพสามิตเป็นต้นนะคะ จากฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้ว ซึ่งหากรัฐบาลนะคะ มีนโยบายที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ก็จะได้มีข้อมูล ทะเบียนเกษตรกรสามารถยื่นได้ทันทีนะคะ เรียกว่าทำไว้ก่อนนั่นเองค่ะเมื่อได้ข้อมูลของเจ็ดทะเบียนแล้วทั้งหมดนะคะ คาดว่าจะนำมาประมวลผลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่จะทราบความชัดเจนว่าปัจจุบันนะคะ มีฐานตัวเลขการขึ้นทะเบียนเพิ่มจากเดิมที่ก่อนหน้านี้ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วรอบที่หนึ่งนะคะ ได้ส่งรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ให้กับทางธนาคารธกส.เพื่อดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม หกสาม รวมรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งของปีที่ผ่านมานะคะประเมินว่าตัวเลขนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักระยะเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งปี เมื่อได้ตัวเลขชัดเจนแล้วจะส่งให้ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไปค่ะ รอว่าหากรัฐบาลมีนโยบายหรือว่ามาตรการอะไรออกมานะคะสำหรับเกษตรกรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีฐานข้อมูลของเกษตรกรก็พร้อมที่จะสนองนโยบายรัฐบาลในมาตรการต่างๆที่จะออกมาสำหรับเกษตรกรนั่นเองค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะสามารถตรวจสอบรับเงินเยียวยาได้จากหน่วยงานขึ้นทะเบียนต้นสังกัดที่เกษตรกรแต่ละคนไปขึ้นทะเบียนที่หน่วยงานด้านพืชนะคะกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าการยางแห่งประเทศไทยค่ะหรือว่ากรมประมงกรมปศุสัตว์หากไม่พบข้อมูลนะคะให้เกษตรกรสามารถโทรศัพท์สอบถามหรือว่าเดินทางไปขออุทธรณ์ด้วยตัวท่านเองนะคะก็คือมีทั้งหมดแปดแห่งนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแปดแห่งมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอและก็จังหวัดสองสำนักงานประมงอำเภอและจังหวัดสามสำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัดสี่สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้านนะคะห้าเขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย หนึ่งถึงแปด และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่ หนึ่งถึงสี่ ค่ะ หก สำนักงานสรรพสามิตจังหวัดเจ็ดนะคะการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดหรือว่าสาขานะคะทั้งนี้เกษตรกรที่จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะต้องไม่เป็นข้าราชการข้าราชการบำนาญและไม่มีสิทธิ์ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือว่าเกษตรกรที่มีประกันสังคมนะคะดังนั้นเยียวยาเกษตรกรในรอบที่สองนี้นะคะหากรัฐบาลมีมาตรการเยียวยาเกษตรกรจะเปลี่ยนแอปพลิเคชันใช้ตรวจสอบหรือไม่หรือจะใช้ของเดิมต้องติดตามกันต่อไปนะคะอันนี้พูดถึง ในรอบที่หนึ่งนะคะก็คือปีก่อนเนาะที่มีโรคระบาดนะคะที่จะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรเอามาเป็นแนวทางนะคะทั้งนี้ก็ต้องรอวันที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้จะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ